ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตไข่ห่านนะครับแล้วก็จะพาไปอัปเดตพ่อแม่พันธุ์แล้วก็มีลูกไก่ที่ออกใหม่นะครับ ลูกไก่ออกใหม่ที่พร้อมแบ่งพร้อมแบ่งนะครับเพราะก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ที่ผมออกจากตู้มาแล้วนะครับก็มาเข้าอนุบาลเรียบร้อยนะครับวันนี้ เราจะพามาอัปเดตเฮ้ย มีไข่ห่านมาไข่ตรงนี้ใหม่อีกสองนะครับนี่ครับ อันนี้เมื่อวานนี้เราไม่ได้เข้ามาดูนะครับน่าจะน่าจะเป็นแม่ห่านอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนว่ามีกี่ฟองนะครับคราวที่แล้วเราอัปเดตไปมีน่าจะแปดฟองหรือเปล่าเฮ้ย ไหนดูสิ เน่าหรือเปล่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฟองนะครับทั้งหมดแปดฟอง แล้วก็มีตรงนี้นะครับเป็นไข่อันนี้ อันนี้ไข่เก่ามันเนี่ย เนี่ยครับเดี๋ยวผมต้องเอาออกไปทิ้งไข่เก่ามีสองฟองครับ นี่คือฟักไม่ออกแล้วเดี๋ยวผมไปทุบให้ปลานะครับ แล้วอันนี้คือเขาเขาไข่ใหม่นะครับเนี่ยครับ น่าจะเป็นแม่ห่านอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ อันนี้ก็ กกอยู่นะครับกกอยู่ อันนี้เป็นไข่ใหม่ครับนี่ครับ เนี่ยอันนี้อันนี้น่าจะวันนี้อันนี้น่าจะเมื่อวานนะครับเพราะว่า เราไม่ได้เข้ามาดูประมาณสองวันนะครับก็ เขามีตัวเมียนะครับอยู่ประมาณน่าจะสามตัวนะครับเมียสามผู้สามนะครับอยู่ข้างนอกเนี่ย อันนี้ผมก็ น่าจะ น่าจะประมาณสิ้นเดือนนี้ครับที่น่าจะออกนะครับ แม่ห่านก็กกอยู่นะครับ อืม เนี่ยครับเขามีความชื้นนะครับมีความชื้นออกในตัวนะครับเนี่ยครับผมสัมผัสได้นะครับ เนี่ย ความชื้นและความร้อนอยู่ตรงนี้เลยมาแล้วพ่อห่านมาครับ มันห่วงนะครับดูครับ ตบหัวไปเลยตบหัวไปเลย เดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดตห่านน้อยสองตัวนั้นด้วยนะครับว่าสุขภาพดีไหมแข็งแรงไหมนะครับ เฮ้ย โอ้ดูห่วงนะครับมันห่วง ห่วงไข่ครับนั่นนั่นนั่นจิกก็ โอ้โหฟอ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 เฮ้ยจับหัวมัน โอ้โหห่วงมากครับ ไปดีกว่าครับ ดูครับดูเขาครับ แล้วก็มีข้างนอกนะครับห่านเดี๋ยวป่าอัปเดตข้างนอกข้างในนี่อยู่ไม่ได้แล้วมันหวงนะครับเนี่ยครับก็จะมีแม่ห่านสองตัวนะครับนู่น สองตัวเป็นตัวเมียสองตัวนี่เป็นตัวผู้นะครับ ก็ น่าจะเป็นไข่ของสองตัวเนี่ยครับ อีกตัวใดตัวนึงนะครับหรือว่ามันไข่พร้อมกันก็ไม่รู้นะครับ ก็คอยดูต่อไปครับอันนี้มันไข่วันที่วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับก็นับไปอีก ต้องรอแม่ห่านมันไข่ครบแล้วมันก็กกนะครับเขาเขาจะกกแล้ว เราก็ต้องนับไปอีกประมาณยี่สิบเก้าวันสามสิบวันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับเข้าไปดูห่านน้อยกันด้วยครับครับวันนี้ก็วิดน้ำใส่ร่องน้ำนะครับตรงนี้ เราผักตบชวาขึ้นแล้วตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นบ่อเลี้ยงแหนนะครับบ่อแหนแดงนะครับเดี๋ยวติดตามชมครับ นี่เป็นเป็ดบาบารี่ครับโอ้โหคว่ำน้ำคว่ำไปแล้ว นี่ครับเป็ดบาบารี่อยู่ข้างนอกนี่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัวที่อยู่ข้างนอกอาหารให้กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องหาทางเอาน้ำมาใส่เนี่ยครับเดี๋ยวต่อจากแป๊บตรงนี้มา ใส่นี่เขาเล่นครับ ในช่วงช่วงที่คอกเขายังไม่เสร็จนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำสักทีนะครับเดี๋ยวต้องต้องทำแบบนี้ครับ ข้างนอกกันหมาด้วย นะครับเดี๋ยวผมต้องไปเอาน้ำขึ้นให้เขากันน้ำหมด นี่ครับ บริเวณนี้ก็เป็นคอกของพ่อแม่พันธุ์นะครับไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับ ก็ที่ผมเลี้ยงอยู่ก็จะมีทั้งหมดประมาณแปดสายพันธุ์นะครับตอนนี้นะครับแปดสายพันธุ์ก็มีเล็กฮอนนะครับนี่เล็กฮอนจะเป็นแบบนี้นะครับไข่เขาสีขาวนะครับอยู่นี่ครับนี่ ไข่สีขาวแล้วก็มี อีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่เล็กฮอนนะครับที่ขาดำๆนั่นคือผมเอามาเลี้ยงไว้ในนี่เพื่อที่เก็บไข่กินนะครับเนี่ยเพราะสีมันต่างกันอยู่แล้วนะครับ นี่เล็กฮอนแล้วตรงนี้เป็นไก่ดำนะครับไก่ดำมองโกเลียนะครับก็ ตอนนี้เหมือนจะหยุดไข่ไปนะครับแล้วนี่เป็นรถแดงนะครับมันมืดๆแล้วครับรถแดงออสเตรเลียนะครับนี่ ออสตราลอปนะครับออสตราลอปออสเตรเลียเช่นกันครับเฮ้ยนกพิราบมายืนเฉย นี่ ก็ไข่ดีครับนี่ ประมาณสามวันสี่วันแล้วมั้งครับเนี่ยครับ ก็ทั้งหมดก็จะมี ผู้สองเมียสามนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวผู้อีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างนอกนะครับที่ โตเป็นหนุ่มแล้วที่อยู่คอกกับนกเป็ดน้ำนะครับเข้ามาในเนี้ยแล้วก็ต้องคอยเฝ้านะครับเฝ้าดูว่าเขา เขาตีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมต้องตัดเดือยมันก่อนนู่นนะครับดูครับโอ้โหเดือยยาวเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวต้องตัดเดือยก่อนครับตัดเดือยแล้วก็ค่อยเอาตัวนั้นเข้ามาเดี๋ยวพอเดือยมันยาวๆอย่างเงี้ย พอเราเอาตัวใหม่เข้ามาเหมือนถ้ามันตีกันปุ๊บอันนี้มันเสียบคอเดี๋ยวเดี๋ยวเสียฟรีนะครับเดี๋ยวตายฟรี นี่ครับสีบลูสีแบล็กนะครับพ่อพันธุ์ตัวใหญ่มากนะครับดูครับ นี่อันนี้ตัวเมียครับแอบอยู่ใต้นี่สามตัว ก็ไข่ดีครับเนี่ยครับก็มีลูกไก่แบ่งนะครับออสตราลอปมีลูกไก่แบ่งแล้วก็ไก่ดำมีลูกไก่แบ่งนะครับแล้วก็เล็กฮอนนะครับมีแบ่งนะครับตรงนี้ที่มันมืดเพราะว่าผมเอาสแลมสแลนนะครับยังไม่ได้เอาขึ้นนะครับเพราะว่ากลางคืนมันอาจจะมีลมหนาวพัดเข้ามานะครับผมก็เลยขึงเอาสแลมลงไว้นะครับเพื่อป้องกันความหนาวนะครับ นี่ครับ บาฟลีมัดล็อกครับเริ่มเข้าที่แล้ว ตอนนี้ประมาณหกโมงนะครับเริ่มเข้าที่ครับนอนนะครับบาฟลีมัดล็อกก็ไข่ดีครับนี่ อันนี้เป็นอันนี้คอกนี้เดี๋ยวผมต้องแยกเอาเล็กฮอนเนี่ยเข้าไปนู่นนะครับโตเป็นหนุ่มแล้วครับเล็กฮอน อันนี้มันตีกันนะครับผมเลยแยกมาคอกนี้แล้วคอกนี้จะเป็นคอกของไก่อย่างอื่นนะครับ นี่บราม่านะครับบราม่าก็ไข่ดีครับนี่ครับบราม่าอยู่ข้างล่างสามฟองครับสามวัน สามวันสี่วันน่าจะสี่วันนะครับ ตัวใหญ่ครับมีลูกไก่แบ่งนะครับบราม่าแล้วก็โรสแดงอเมริกานะครับนี่ครับโรสแดงอเมริกามีลูกไก่แบ่งนะครับแดงอเมริกา ไข่โอ้ตกแตกฟองนึง นี่ครับ ก็ส่วนมากแล้ว พ่อแม่พันธุ์นะครับ ที่ผมใช้ก็จะหนึ่งต่อหนึ่งบ้างหนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสองบ้างนะครับ คือตอนนี้ลดพ่อแม่พันธุ์ลงนะครับ ก็เอาแค่พอไหวครับเฮ้ยเมื่อกี้หมามันไล่ไก่ครับข้างนอกไก่มันบินเข้าไปแล้วครับ <laughs> ออกไม่ได้นะครับ ไก่ออกไม่ได้นะครับ ก็มีหมาคอย อันนี้คอยไล่ตะครุบอยู่ข้างนอกนะครับ เนี่ยเราต้องกันดีๆนะครับ ออตล็อปมีลูกไก่แบ่งนะครับ ก็พวกเล็กฮอนนะครับ ออตล็อปนะครับโรสแดงเมกานะครับ แล้วก็บราพีมัดล็อกนะครับ มีลูกไก่แบ่งบราพีปศุสัตว์นะครับ แล้วก็บราพีเยอรมันนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ของเพื่อนผมมีแล้วนะครับ ตอนนี้มีแบ่งแล้วครับ มีพอแบ่งแล้ว ใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับบราพีเยอรมัน นี่ครับ เดี๋ยวรถแดงออสเตรเลียนี่ก็ กำลังไข่นะครับ ลูกไก่รุ่นรุ่นนะครับ รุ่นเล็ก โอ้ไก่มันร้องนะครับ เนี่ยครับ ลูกไก่รุ่นเล็กนะครับ บาพลีมัดล็อกกับรถแดงอเมริกานะครับ มีแบ่งนะครับ รุ่นเนี้ย รุ่นเล็กๆนะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับ อยู่ข้างนอกตัว นี่ครับ เนี่ยรุ่นประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ มาครับ มาละ เข้ามาละ ก็ผมคิดว่าจะเพาะ ไว้เพิ่มพ่อแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ ถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่อยู่นู่นก็มี ขนที่มันเยอะๆนี่เป็นขนของไก่ต๊อกนะครับ <laughs> ดู ขนไก่ต๊อกนี่มันร่วงเยอะนะครับ นี่ เดี๋ยวเราพาออกไปดู ลูกห่านน้อยนะครับสองตัวอยู่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูครับ ว่าเขาสุขภาพแข็งแรงดีไหมนะครับ ลูกห่านที่ออกใหม่นะครับ ชมไก่ป่าไก่ต่อนะครับ น่าจะเป็นไก่ป่าต่อนะครับนี่ครับ มีลูกไก่นะครับ ลูกไก่มีเป็นสิบน่าจะถึงนะครับ น่าจะถึงลูกไก่ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ลูกไก่ที่ออกใหม่นะครับ ก็มีเยอะนะครับ เนี่ยครับพ่อแม่พันธุ์เป็นแบบนี้ครับ ก็ลูกไก่ก็เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวรอไฟติดอีกทีนึงนะครับ ก็ประมาณประมาณหกโมงนะครับ ไฟติดนะครับ ผมตั้งเวลาไว้นะครับ เป็น timer นะครับ ตั้งเวลาไฟติดไฟดับนะครับ ก็มีลูกไก่ ของลูกไก่ต่อนะครับ มีนะครับ มีแบ่งเยอะเหมือนกันนะครับ เพิ่งเอาออกจากตู้มาเมื่อวานนะครับ ผมลงใน ใน TikTok ไปแล้วนะครับ เข้าไปติดตามชมกันได้นะครับ แล้วก็หน้าเพจนะครับ หน้าเพจของเพจวิมานดินฟาร์มนะครับ ถ้ามีไก่แบ่งผมจะลงไปในเพจนะครับ แล้วก็ลงไปในคลิปนี้นะครับ แล้วก็หน้าหน้าโปรไฟล์ TikTok นะครับ โอ้พวกนี้ครับ กินอาหารกัน เรียบร้อยนะครับ นี่เป็น เป็ดบาบารี่นะครับ อยู่ข้างนอกนี่ ฝั่งนู้นมีกี่ตัวนะเมื่อกี้ประมาณเจ็ดตัวหรือเปล่าเจ็ดแปดตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดข้างนอกนี่สิบเอ็ดตัวนะครับสิบเอ็ดสิบสองตัวรวมกับตัวนี้ครับ นี่ที่กำลังกกอยู่นี่นี่มีน้ำให้กินนะครับ มีน้ำให้กิน ไหนดูซิขอดูลูกหน่อยเร็ว ไปไหนละโอ้โหอยู่ในนี้ครับห่านน้อยสองตัว นี่ครับ <laughs> นี่ครับ ห่านน้อยสองตัว อันนี้ผมได้กลิ่นของไข่ที่มันแตกแล้วนะครับนะครับ น่าจะแตกนะครับ ได้กลิ่นเน่าๆนะครับ เดี๋ยวออกดีกว่าออกเลย เนี่ยครับ มันมันร้าวๆเน่าๆ เดี๋ยวออกเลยสองฟองเนี่ย น่าจะไม่ออกแล้วครับสองฟองเนี่ย เขาจะได้ไม่กก เขาจะได้เลี้ยงลูกเขานะครับ เฮ้ย บุญรอด โอ้ยบุญรอด รอดโอ้ เนี่ยครับ ลูกห่านน้อย สุขภาพแข็งแรงดีครับ นี่แต่ตัวเขาออกเบาๆหน่อยนะครับ ดูบุญรอดมันจะขึ้นผมอีกแล้วครับ นี่ครับ ได้สองตัวครับลูกห่าน ก็หมดแล้วนะครับ ลูกห่านสำหรับชุดนี้มันมีสี่ฟองนะครับ ก็ออกมาสองตัวครับ อีกสองฟองนี่ ได้กลิ่นเน่าๆนะครับ เน่าไปแล้ว น่าจะไม่ดีแล้วครับ น่าจะไม่ดีแล้ว เดี๋ยวผมไม่เอาไปโยนให้ปลานะครับ โยนให้ปลากิน มันขึ้นแม่มันครับดู และนี่ก็เป็นไก่ ลูกไก่นะครับ ที่ ออกมาจากตู้นะครับ ก็มาอนุบาลไว้นะครับ ก็มี ประมาณน่าจะ น่าจะเกินสามสิบตัวครับ ก็มีพวกโรดไอแลนด์เรดนะครับ แล้วก็ เลกฮอนนะครับ บาพีมัดล็อกนะครับ บราม่านะครับ แล้วก็ไก่ไก่ป่าไก่ต่อนะครับ ที่ผมถ่ายพ่อแม่พันธุ์ให้ดูเมื่อกี้นะ ตัวเล็กๆนะครับ มันจะเล็กกว่าเขานะครับ แล้วก็มีบราม่า นะครับ อออตอลอฟ มีไก่ดำนะครับ บางส่วนอันนี้มันกลัวนะครับ มันกลัว นี่แล้วก็มีฝั่งนี้นะครับ ที่โตสักหน่อยนะครับ ประมาณสองสัปดาห์สามสัปดาห์นะครับรถ นะครับ แล้วก็มีนี่ไก่ป่าไก่ต่อนะครับ หลายตัวพอสมควรครับ หลายตัวพอได้ครับ เนี่ยครับ ก็ผมลงไว้ในเพจนะครับ ในเพจใน เพจวิมานดินฟาร์มเกษตรผสมผสานนะครับ เข้าไปสอบถามกันได้นะครับ หรือว่าช่องทางการติดต่อทางใต้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ผมลงคลิปสั้นไว้ก่อนหน้านี้ครับ ที่มีลูกไก่ออกมาแบ่งนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นลูกไก่ประมาณหนึ่งสัปดาห์กว่าๆนะครับ ก็สามารถเดินทางได้แล้วนะครับ เนี่ยครับ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมแถมให้นะครับ แถมให้ถ้ามีเยอะๆก็แถมนะครับ ถ้า ถ้าซื้อเยอะก็แถมนะครับ ซื้อน้อยๆเนี่ยกลัวจะไม่คุ้มค่าส่งนะครับ แต่ก็ส่งนะครับ กี่ตัวก็ส่งนะครับ เพราะว่าค่าส่งเขาคิดเหมากล่องนะครับ เหมากล่องก็คือว่า คือหนึ่งกล่องเนี่ยเราใส่กี่ตัวก็ได้ เขาเหมามาแล้วนะครับ ก็ประมาณเขาคิดเป็นกล่องนะครับ ประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยนะครับ ประมาณนี้ ถ้าใกล้ๆเนี่ยสามร้อย สี่ร้อยนะครับ แล้วก็ถ้าต่างภูมิภาคเนี่ยห้าร้อยนะครับ ผมส่งของสหมิตรนะครับ คือราคา ค่าส่งเนี่ยผมไม่ได้เป็นผู้กำหนดนะครับ ก็คือบริษัทขนส่งไก่เป็นผู้กำหนดนะครับ ถ้าใครเข้าวงการใหม่ๆ อาจจะมองว่าค่าส่งมันแพงนะครับ ไม่คุ้มค่าส่งนะครับ ไก่ ก็เขาทำอย่างนี้มานานหลายปีแล้วนะครับ คือเขา คือรถที่ขนส่งนะเป็นรถขนส่งไก่เอกชนนะครับ เขาต้องทำการขออนุญาตการขนส่งไก่ข้ามจังหวัดนะครับ มันมีค่าใช้จ่ายของเขานะครับ ก็เขากำหนดราคามานะครับ เราอย่างฟาร์มเนี่ยขายแค่ลูกไก่นะครับ ขายแค่ลูกไก่ อย่างค่าส่งเนี่ย ค่าส่งเนี่ยลูกค้าจะเป็นคนรับผิดชอบนะครับ ค่าส่งก็อยู่ที่ อยู่ที่รถนะครับ เขากำหนดมานะครับ แต่ละจังหวัดอาจจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ละภูมิภาคนะครับ อาจจะไม่เท่ากัน ก็อย่างผมอยู่กำแพงเนี่ยส่งลงไปใต้อย่างเงี้ยครับเจ็ดร้อยเก้าร้อยนะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าใต้จริงๆก็ถ้ามันไกลเกินไปผมก็ไม่ส่งนะครับ เพราะว่าประมาณสามวันนะครับ ถึงจะถึง แต่ว่าถ้าอยู่ต่างภาคเนี่ยส่งวันนี้พรุ่งนี้ได้รับไก่นะครับ แต่ถ้าอยู่ภาคใต้นะครับ ผมเคยส่งไปหลายครั้งนะครับ ภาคใต้ก็ สามวันนะครับ ส่งวันจันทร์นะครับ ก็จะถึงประมาณวันพุธนะครับ ประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าอย่างใต้สุดๆเลยแบบปัตตานียะลาอะไรพวกนี้ผมไม่เคยส่งนะครับ ผมเคยส่งไปสุราษฎร์ชุมพรอะไรพวกนี้ครับ ประมาณนี้ครับ นะครับ ลูกไก่ครับ สนใจติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับ มีเยอะนะครับ นี่มีสองรุ่นนะครับสองรุ่นแล้วก็สามรุ่น รุ่นเมื่อกี้รุ่นประมาณหนึ่งเดือนนะครับ มีนะครับ นี่ครับ ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ ไข่ห่านนะครับ ตอนนี้ไข่เพิ่มมาอีกแล้วนะครับสองฟองนะครับ ในอีกรังหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมนะครับ ลูกห่านน้อยครับ ออกมาสองตัวครับ แล้วก็มีพวกลูกไก่ที่อยู่ในตู้นะครับ ที่กำลังเจาะออกมานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปอัปเดตให้ชมว่ามีอะไรเพิ่ม เพิ่มมาอีกนะครับ มาพามาชมพ่อแม่พันธุ์ด้วยนะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็พ่อแม่พันธุ์ที่เราเห็นนี่คือลูกของเขานะครับ นี่คือลูกของเขาที่ออกมาจากนู่น ก็ผมแยกเป็นเล้าของใครของมันนะครับ ไม่ไม่ได้เลี้ยงปนกันนะครับ ก็แยกเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ก็ที่ออกมานี่ก็คือสายพันธุ์แท้แน่นอนนะครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม